ลูกค้าที่ทำเรื่องจำนองขายฝากกับเราเนี่ย ลูกค้าสามารถมีเวลาไถ่ถอนได้หมายถึงระยะเวลาสัญญาเนี่ยแต่ละอย่างนานแค่ไหนอะ
จำนองขายฝากไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง สวัสดีครับ ผมก๊อฟคนขายบ้านครับ
สวัสดีครับผมหนุ่มสืบคนขายบ้านครับ
และตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่องของโฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน ช่องที่จะมาพูดคุยเมาส์มอย บอกเล่า บอกต่อกันแบบ
ไม่มีกั๊ก
ไม่มีกั๊ก จากที่ถามว่าตัวระยะเวลาเนาะระยะเวลาในการ อยู่กับเราเนี่ยมันอยู่ได้นานแค่ไหน ของเราต้องบอกก่อนว่า มันจะประกอบด้วย ระยะยาวกับระยะสั้นเนาะ ระยะสั้นถามว่ากี่เดือนถึงจะไถ่ถอนได้ อันนี้ก็สำคัญ
อือฮึ
ถูกไหมบางคนเอ้ยพี่ผมอาจจะอยู่ 4-5 เดือนผมจะไถ่ถอนโดนเบี้ยปรับหรือเปล่า
อืมอืมอืม
ปกติคนอื่นจะไม่บอกว่ามีเบี้ยปรับแต่พอไถ่ถอนแล้วมีเสมอ ของเราไม่มีแต่ขอให้อยู่ขั้นต่ำ3 เดือน
3 เดือนถ่ายถอนได้เลย
ถูกต้องครับถ้ามากกว่า3 เดือนเนี่ยสบายอยู่แล้วแต่ถ้าน้อยกว่า3 เดือนอะเราจะขอดอกเบี้ยที่3 เดือน
อืม
ไปจ่ายภาษีสรรพากร <laughs> ครับผมแล้วถามว่าอยู่ได้นานเท่าไหร่ในกรณีจำนองเนี่ยสูงสุดได้30 ปีครับ
30 ปีเลย
แต่ทุก10 ปีจะต้องมาอัปเดตที่กรมที่ดิน1 ครั้ง แต่โดยส่วนมากลูกค้าอยู่ไม่ถึงครับ ตามค่าสถิติของเราลูกค้าอยู่ประมาณ 3-5 ปีนี่คือสูงสุด ถ้าถึงปีที่6เนี่ยจะแนะนำให้ลูกค้าขาย เพราะว่า จ่ายดอกให้เราอย่างเงี้ย เสียค่าเช่าบ้านถูกกว่า
อืม
ใช่ มันจะเป็นประโยชน์กับลูกค้ามากกว่า แต่โดยส่วนมากประมาณสัก2 ปี ปีหรือ2 ปี ถ้าลูกค้าสามารถฟอร์มเครดิตตัวเองได้ครับ เราก็พาเขาเข้าธนาคารเรียบร้อย
โอ้มีบริการอย่างนี้ด้วย
ครับผมเป็นหน้าที่ของเราเนาะโอเค มาส่วนของการขายฝาก ขายฝากเนี่ยครับระยะสัญญาขายฝากก็จะอยู่ที่1 ปีเหมือนกัน คือระยะแรก1 ปีนะเราจะเห็นอยู่บ่อยๆสูงสุดไม่เกิน10
ใช่ครับ
ปี ขายฝากไม่เหมือนจำนองนะจำนองได้30ขายฝากได้แค่10 ปี และถามว่าขั้นต่ำอยู่ได้กับเราได้นานแค่ไหน ของเราเหมือนเดิมครับ ขายฝากทำเหมือนจำนองเลยขอขั้นต่ำ3 เดือน
อืม
ถ้าเกิดไม่ถึง3 เดือนขอดอกเบี้ย3 เดือน แค่นั้นเอง
แสดงว่าไทยซีโร่ของเรา กติกาง่ายมาก
ง่ายมาก คือกติกาของเราคนธรรมดาฟังเรารู้เรื่อง
อือฮึคือบอกอย่างนี้มีเท่านี้ไม่มีแอบแฝงอยู่ลับหลังข้างในวันนั้น
ถูกต้องครับไม่มีมานั่งเก็บนู่นเก็บนี่ยิบย่อยไม่มีแน่นอน แล้วสำหรับคนที่ชื่นชอบ ความรู้เกี่ยวกับงานจำนองขายฝากก็สามารถติดตามเราได้ที่เพจโฉนดแลกเงินกับไทยอีซี่โลนบายคนขายบ้าน ช่อง YouTube โฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน และ
TikTok ช่องโฉนดแลกเงินครับ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ